เปรียบเหมือนตัวและหัวใจได้กลับไปบ้านหลังเดิมเพราะก่อนสร้างชื่อเป็นหมอลำไอดอลออฟสุรพลทองด้วงเติบโตจากคนเบื้องหลังวงโปงลางโดยเฉพาะกับเวทีนี้ที่กลับมาร่วมงานกับพี่น้องศิลปินพื้นบ้านรุ่นใหม่ในนามวงโปงลางอัคคหาสศรีบ้านขามเรียงจังหวัดมหาสารคาม ทำโชว์พิเศษเปิดเวทีในพื้นที่ใหม่ใช้สถานบันเทิงกลางกรุงอวดท่วงทำนองพื้นบ้านลีลาร้องลำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิถีคนอีสาน แต่งกายด้วยผ้าผืนงามโชว์ความประณีตของผ้าทอมือทั้งฝ้ายและไหมมัดหมี่ที่หวังให้จับใจไปตามเสียงแคนกลอนลำในเครื่องดนตรีแปลกใหม่เพื่อความตื่นตาทั้งกลองยาวเครื่องเป่าไปจนถึงเครื่องดนตรีสากล นับเป็นเวทีทดลองปล่อยของของวงโปงลางพื้นบ้านจากคนรุ่นใหม่และวาดหวังไว้ถึงโอกาสขยายที่ทางจากวงดนตรีสายประกวดสู่การทำให้วงโปงลางในตลาดภาคบันเทิงจากจังหวัดภาคอีสานจนมาถึงการบุกพระนครสนองใจคนไกลบ้าน
พอได้เห็นวงโปงลางได้เข้ามาอยู่ในเมืองกรุงหรือว่า ในสถานบันเทิงมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนเราชอบศิลปวัฒนธรรมเยอะเหมือนกันนะมันเป็นตัวแทนของความคิดถึงด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าคนอีสานที่จากบ้านมาอยู่เมืองกรุงเฮ้ยมันไม่มีอะไรฮิวใจเขาโปงลางกำลังบูมเพราะว่าล่าสุดเลยครับที่ไป กรมพละจัดที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับ มันทำให้เห็นถึงความหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็น ผู้คนทางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางทุกคนที่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะชวนกันมาดูวงโปงลางวันนั้นฮอแตกครับคนแน่นมาก
ถ้าเล่นแบบ pure ๆเลยที่อีสานคือ conservative style เลยอ่ะมีคนดูแน่ๆเรามั่นใจ แต่พอเป็นที่บางกอก มันคือ community ที่มันแบบรวมผู้คนมากมายมันมีความไฮบริดมากในทางวัฒนธรรมคราวนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตีกลองเป่าแคนเฉยๆ เราก็เลยมีการปรับใช้เครื่องเสียงสังเคราะห์บางอย่างเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องสากลบางอย่างซึ่งพอมองย้อนกลับไปวงโปงลางจริงๆไม่ใช่วงดนตรีแบบดั้งเดิมนะคะมันเป็นวงดนตรีร่วมสมัยที่เอาเครื่องดนตรีโบราณมารวมกันคือก่อนหน้านี้ทุกคนจะบอกว่าทำฟ้อนหรือทำโปงลางทำอะไรเงี้ยมันไม่เกิดรายได้ถ้าโชว์แบบนี้เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักตลาดมันจะกว้างขึ้นมันจะนำมาซึ่งรายได้ตรงนี้แหละอาจจะผลักดันค่ะ
ที่ฉันเพียงและ อันพร้อมมวล
<laughs> <laughs>
จองเป็นความ
<laughs> ความฝันต่อยอดการแสดงวงโปงลางแปรผันตามความนิยมของการแสดงพื้นบ้านรากฐานเดียวกันคือหมอลำที่ก้าวและปรับไปสู่ที่ตั้งใหม่อยู่เสมอและขยายฐานผู้ชมออกไปไกลกว่าความชื่นชมเพียงคนในภูมิภาคสร้างมูลค่าในอุตสาหกรรมบันเทิงหลายพันล้านบาทต่อปีจุดประกายให้คนในวงการคิดสร้างฐานที่มั่นใหม่ใช้สถานบันเทิงกระตุ้นความสนใจเป็นทางเลือกแบบรายวันดึงฐานผู้ชมกลุ่มใหม่หวังใจไปถึงการเป็นซอฟต์พาวเวอร์
การที่เราเองอยู่กับหมอลำมา3 ปี 4 ปี แล้วเราสังเกตแล้วก็ดูเวลาเราเอาวงมากรุงเทพ ถ้าไปหมอชิดต่อให้วันธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็เต็ม และ target ที่มาคือวัยรุ่นทั้งนั้น ก็คือคนหนุ่มคนสาวที่พลัดถิ่นมาอยู่ในอีสาน และดึงเพื่อนในออฟฟิศที่เป็นคนภาคเหนือภาคใต้มาดูหมอลำสถิติที่อาจารย์เปาโล ที่ท่านทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของมหาลัยขอนแก่นนะครับ ตอนช่วงโควิดนะฮะอันนี้ต้องโควิดเลย 6,400 ล้านนะฮะเม็ดเงินที่หมุนเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจของหมอลำอย่างเดียว อันนั้นใช่ครับ อันนั้นคือตอนโควิดนะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ได้เก็บที่ผ่านมา 2 ปีแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะคูณไปอีกเท่าหนึ่งเลยฮะ เพราะว่ามันนั่งออกงานได้แล้วก็ กระจายขึ้นมาอีก ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย 6,000 กว่า ผมว่าตอนนี้ผมว่ามีไม่ต่ำกว่าหมื่นนะฮะ
ยังเป็นสถานบันเทิงนั่นแหละ แต่เราก็อยากให้มันเพิ่มสิ่งอื่นด้วย มัน educate ได้ด้วยไหม อย่างกรณีที่คุยกันว่าเอาเรื่องของรากทางวัฒนธรรมมาแบบบางโชว์อาจจะ pure ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเล่นกลองยาว มันจะไม่ใช่กลองยาว for show เหมือนที่ตามงานอีเวนต์ แต่มันจะกลายเป็นกลองยาวที่อยู่ในการแห่ในหมู่บ้านเลยจริงๆ ที่เที่ยวอยู่อ่ะ มันอาจจะมี 10 ในร้อยหรือร้อยในพันที่เห็นสิ่งนี้แล้วอยากจะ educate ต่อ
เวทีที่หลากหลายสำหรับนักแสดงรุ่นใหม่ยังมองเห็นเป็นโอกาส เชื่อว่าการแสดงจะดีได้ต้องอาศัยเวทีเก็บชั่วโมงบิน ขณะเดียวกันก็เป็นอีกช่องทางสร้างรายได้ นอกจากสายงานวัฒนธรรมที่ยังได้รับความนิยมอยู่ในท้องถิ่น และจากปากคำของแม่ครูวันดีพลทองสถิตแห่งคณะหมอลำอุดมศิลป์ในฐานะอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็เห็นว่าคนรุ่นใหม่สนใจเข้าศึกษาด้านดนตรีพื้นบ้านอยู่มากด้วยภาพความสำเร็จของวงการหมอลำก็ทำให้คนรุ่นใหม่วาดฝันหวังให้ท่วงทำนองของดนตรีท้องถิ่นเป็นสิ่งเลี้ยงปากท้องฝากอนาคต